แล้วเดี๋ยว
สักแผ่นหนึ่ง
ถ้าเช็คตรงกันแล้วปลัดลงชื่อไว้นะเดี๋ยวเอาลงชื่อในเอกสารเนี่ยว่ามีหมายเลขโทร
ค่อยว่ากัน
ครับตรงมา20 ราย
ไม่เรา
แล้วเงินมันเป็นเงินอะไรยังไงเนี่ย
เขาให้ค่าตอบแทนสินใจครับ
ใจ
เราให้ความเป็นธรรมนะครับ
ไม่เป็นไรเขามาร้อง
เรื่องของเรื่องก็คือว่าเขามันมามีการแจ้งความร้องทุกข์นะครับว่ามันมี การ เรียกรับเงิน ในการขอ
รถที่ไหนก็ได้
เป็นไหม ให้ใครขับในรถ
ขนมกระป๋อง
ดูแล้วก่อน